ไม่ใช่เสียงแมงวัน พวกอะไรมามาตรงตก ตอนนั้นมาปล่อยปลานะนานานาตรงกลางนาตรงมัน ไม่รู้อะ นายนายนี่ว่าเหรอนาตรงนั้น พี่มันหนาว น่าจะลงไปหาเนี่ยเอ้าถ้าเกิดก็ไม่รู้นี่เขาที่ว่าเป็นได้ตรงนี้นะลงไปไป ก็คนจะบอก ก็หัน ก็ถ่ายอยู่ โอ้ยตายแล้ว ไอ้ตัวขับเป็นไหม ถ้ามันไม่จะไปทางนั้นแล้วแล้วก็มันไม่ไปแล้วก็ต้องหักไปไง เย็น มันคืออะไรแมวเนี่ยเมื่อกี้อะ อ๋อ ตอนนั้นอยู่ตรงตรงไอ้อันเนี้ย ไอ้อะไรนะ ตรงตรงที่เราไปตรงนี้นั่นแหละที่มันมีแบบนี้ที่ไม่อะไรกินแล้วก็กินไม่เป็นตอนนี้เป็นเปรี้ยวๆใช่ไหมเปรี้ยวไหม ตอนนั้นแหละเขาเอาโต๊ะจีนมาตั้งตรงนี้สองโต๊ะ ผู้ว่ามีทั้งเบียร์ทั้งเหล้าแล้วน้ำเปล่า ผู้ว่านั่นแหละอันนั้นเห็นเห็นรถสีส้มจากตรงนี้อันใหญ่ที่มันมีเหมือนเหมือนรถดำอะแล้วก็โต๊ะจีนตรงนั้น บรรยากาศรอบๆก่อน เราเป็นยูทูบเบอร์ทางการนะเนี่ย เอามามือนะ หนึ่งประเดี๋ยว หนึ่งประเดี๋ยว อันนั้นอร่อยกว่า อะไรมาแล้วก็ ที่ต้องตาย มันมองเห็นนะว่ามัน แล้ว
มีปลาบ่นี่ คอยดู มันจะมีปลาไหมครับเนี่ย เรามาดูว่า น้ำจะออกดีไหมครับรอบๆนะ มีปลาไหมครับ
ยายที่นี้ อุ้ยเฮ็ด
ปล่อยสู
เฮ็ดจะได้สิเอาขึ้นได้นี่ โอ้สุดวะ แม่จะ
อีหยังก็แต่มันขึ้นแม่ปวกแม่
พวกนี้มันไปใส่เนาะ
อีหยังก็แต่ขึ้นกกไม้เป็นมันก็ขึ้น
มาต้องไถไปยังปีนี่ให้เขามากวนไง
อันไหน
กวนกับปูนี่ล่ะ แต่กระเทศกับบ่เหลือเอ้า
อู้เขาหากับปูนั่นนี่
เออ
เนี่ยพี่เนี่ยหางมาพุ่นเนี่ยหางไปบ่ไปพี่ตก
ฮะ
เนี่ยหางพี่ตก
เนี่ย
มาอีก
อยู่ตะแจ๊กอยู่ตีนมันน่ะ
ด้านตีนมัน
ว้า
เออแท้
เอาหางไปพี่ดอก
ก็บ่ได้
จังหน่อยเออเอาพอเอาลง
แต่เขาหาขุดอยู่เด้นี่
โตว่าจะสิอยู่เหมือนกันพุ
ถ้าตุ้มเขาขนมาเป็นรถกระบะเอ้ยขน
หลังแก๊ก
กลมากลกระปู
เอาถอยหลังมา ง้ออยู่ว่าทายถึงว่าถึงแถวเอาเบี้ยยังว่าแพงกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาอีก
พูดเรื่องเบียร์ไม่ได้เขาจะลง ยูทูบ
ไอ้สิมาลงไว้จะคนเจ้าของ
ไปพี่ตก
ฮะ
หางพี่ตก จังหน่อย
ได้บ่มันเที่ยงเอาตัวนั้นนะ
ได้ยัง
ไปแล้ว
โอ้สีเหี่ยวอยู่ นี่ เอาขวดป้อนมาตัวแจก
เออเดี๋ยวตาตาตา วะ
อะไรก็ได้ มัน
นี่แม่มันสิมันสิบ่รุดติเจ้าน้อยมันก็รุดไปเลยไอ้โตโตละว่าค่ะ
ออกมาตัว
อะไร
เอาออกไป
ใหม่นะ
ลงไปหนึ่งสองสามกระโดดไป
เอาบ่
จะว่ามันทรายบ่
โอ๊ย
ได้ยัง
โทรศัพท์ไผ
นี่กระเป๋าของเรา
เอา ใส่ตีนมั้งเลยดิ
หาตัวต้น
ดึงไป มันได้ห้องลิฟต์มัน ออกออก
สร้างไง
เอาแต่ทางมาเลยเบื่อ มาก คน คนมาหลายแต่ กูยังไม่ได้สูบ
เอา
เห็นขวดป้อนบ่เหรอ
เตรียมตัวครับ จะ ลองสูบแล้วครับ
ได้เงียวกัน กูมาทำกำหนักขาด
รู้แล้วว่า เอกยิ้มแล้วยิ้ม
ได้เครื่องไหมเลยพี่ตบแจ็ค โทษครับ อันกันอันไหน
ยิ้มแล้วเอกยิ้ม
ติดตามนะติดตามยัง
ร้านก็คือไปนั่งหุ่น
ติดตามนี้
อย่าไปติดตามเลย จ้าจ้า
ยาครับ
จ้า
ถ่ายวิดีโอยาครับ
นั่ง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 
ยาครับ
เอา
มัน
เอาเลยครับไอ้ไอ้แจ็ค
ว้าวเอ้ยมันต่อสิบ่ขึ้นอีต่อไปนั่นเสียมาไปไหนก็เอา
ฟังดิ้นเลยวะ
อืม อืม
มันแมนบ่บุบ่ได้เอาไม้ห้องเวลาน้ำมามันก็สิ
นั่นตุ๊ปาด
กะเขาว่าอยู่เด้
อาการหนึ่ง สองสาม เอากาเอากา
บ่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 ได้เอาไม้ห้องตีนมัน อยากเอาขอนวาดมา ต้องไปเอาเอาไปเอาเสือกมาตัว ใส่เรื่องหูกูนะ
เอาเดียว
เอามาเอามาตั้งกูตั้งอันนี้
อู้กองพ่อทำไมมันสวยอย่างนี้
นาริน นารินครับ
ครับผม
เกือบ
เอาเอาไม้มาหมุนนั่นได้แจ็คมันมันมันสิ
ลงมาลงมาลงมา
ลงไปลงไปลง
มีไม้
โดนโทรศัพท์
ไปลงไป
มันมันสิมีไม้ไผ่อยู่
นะ
ลง
แจ็ค
บัวมานี่ด้วย
ลม
มันมันมันสิ
เอานี่นะ
ลมแล้วเนี่ย
มีไม้ไผ่อยู่ราคาอันนั้น
บัวมานี่
เอาน้องมาเอาน้องมา
ศอกหนึงไหมแจ็ค เสือกนี่ขูดย่อมันจะขูด ต้องบ่เสือกมาอีกกันยากเสือกอีกได้
เหยียบลาอีก
มะม่วงหมดแล้ว มะม่วงหมดแล้ว ไม่เอาอีกแล้ว
เดินไปมันก็ขึ้นดอก
แล้วมันสิขึ้น
คนหลายประเด็นกับคนละคู่ละพวกบกบ่แห้งตั้งใจ
แม่นว่า เอาแต่เสื้อหัวหน้า
ไอ้ยูยูทูบเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พูดอย่างเงี้ยบ่ง่ายไปหรอก
ได้เห็นหำเด้อ
ไอ้เตรียมของต่อเลยเนาะเนี่ย
นี่
มันกินเรื่องของผมหลัง
ฮัลโหล
เนี่ย
คาราบาว
กินเหือกไปแล้ว ลูกหลาน
เฮ้ย
ต้องตัวดื้อ
เฮ้ย
จะต้องพระจะสู
เฮ้ย
มูนาลิลา
มึงจะเรียนหัวโน่ด้วยอันนี้
พี่ก๊อฟ
อันหัวโน่แล้วยายจอยเครียดเลยกูเด้อมึง
พี่ก๊อฟพี่แจ็ค พี่แจ็ค
นารินยายจอยไว้ใส่นาริน
แล้วแจ็คทำไมมันมีดิน
ยายจอยไปใส่ก่อนละ
กับฟ้ากับพิษได้จะว่ามีดิ
กับของแรงไปหมด
อะไรกูมาอย่างนี้
เฮ้ย นั่นนั่นนั่น
มันจะเข้ามาในนี้ได้ไง
นั่นนั่นนั่น
นั่นนั่นนั่น
อันนั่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 น
อืมอืม
อันนั้นนั่นเร็วนั่นนั่นเร็ว นั่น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 
เอาปิดละ
อ่ะ
นั่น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 
ผมต้องพูดกับสาวลูกเปล่าวะ
นั่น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 
เดี๋ยวได้ปูเอ้ย
เอาว่าจะไปสื่อกับมันอะกูบ้าอะมันไปอยู่
น้ำจะออกไหมครับมาดูน้ำจะจวดไหมครับ
สื่อให้ไรถ้ามัน
แม่น้ำมันน้ำแม่น้ำมันเลียน
ไปกูมาให้ทำไมกู
เดี๋ยวก็จะหา
ติดตัว
เก้าอี้หงายหลัง ปรับขากล้องแป๊บ
โอ้ยอย่าบอกเกินมันติดนะ
ก็ว่าเก้าอี้ผู้ใดแตงโม
อ่า
ไม่ใคร คือแม่เหรอ
เก้าอี้น้องได้นั่น
ต้อง
นี่จ้าเหรอวะ
ผักก็หนูไม่รู้หนูไม่
ได้เอ้ยเอ้ยเอ้ย ถ่ายวิดีโอได้เหรอถ่ายยูทูบเลยนะเจ้ากระเทยถ่ายยูทูบกันเลยดิเออ
นี่ก็ยักก็มาเองอะไรเดี๋ยว
เจ้ากระเทย ถ่ายยูทูบ
เออเองอะ โอ๊ยยังเลย บัวจะไปได้
เออออกมาแล้วครับ ในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้เดี๋ยวพา ดูคลิปต่อไปครับ จะได้ปลาหรือ จะได้ปลาหรือเปล่าครับครับลงน้ำหาน้ำนี่ครับ ยังไงฝาก กดไลค์กด subscribe ให้ช่องหนุ่มศูนย์ไตหัวใจดั้มซิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ